ค่ะวันนี้กินข้าวบ้านนะคะ Madame Tuang มาในเมนูที่ชื่อว่าทาโก้ ค่ะ ทาโก้เนี่ยต้องบอกว่าเกิดขึ้นเนี่ยเป็นพันปีมาแล้วนะคะก่อนที่ทาโก้จะแพร่หลายแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลกค่ะทาโก้เนี่ยเหมาะสำหรับคนไทยเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าในทาโก้เนี่ยเขาจะมีรสชาติมีความเผ็ดร้อนแล้วก็มีเรื่องของเครื่องเทศเข้ามาอยู่ในทาโก้นะคะต้องบอกว่าทาโก้เนี่ยจำได้ว่าสมัยเด็กๆที่มาดามตวงไปที่อเมริกาเนี่ยแม่พาไปแล้วก็เห็นร้านทาโก้มันเหมือนร้านอาหารเรียกว่าเป็นสตรีทฟู้ดหรือว่าอาหารข้างถนนนี่แหละเห็นที่ไหนที่ไหนที่ไหนเขาก็ขายทาโก้เป็นอาหารที่ทานง่ายๆแล้วก็ราคาไม่แพงทาโก้ของ Madame Tuang เราจะมาทำตั้งแต่ตัวไก่นะคะสามารถที่จะใช้ไก่ก็ได้หรือว่าจะใช้หมูก็ได้ซีฟู้ดก็ได้เขาจะเรียกทาโก้ได้เนี่ยเพราะว่าตัวแผ่นแป้งนะคะแผ่นแป้งเนี่ยไม่ต้องทำเองให้มันวุ่นวายสามารถซื้อได้ซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีเขาทำจากแป้งข้าวโพดผสมกับแป้งสาลีขายเป็นกล่องเรามาทำตัวไส้เขาเองดีกว่าเราก็ตั้งกระทะแบบนี้แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป เราจะเอาเนื้อไก่เนี่ยลงไปผัดกับน้ำมันผงทาโก้เนี่ยโดยทั่วไปถ้าไม่ใช้ผงสำเร็จรูปเนี่ยเขาก็จะมีส่วนผสมหลักๆมีตัวตั้งแต่กระเทียมหอมแดงยี่หร่าปาปริก้าแล้วก็ออริกาโน่เยอะแยะมากมายนะคะสะดวกกว่านั้นวันนี้ Madame Tuang จะใช้ผงทาโก้แบบสำเร็จรูปนะคะยี่ห้อ McCormick แบบนี้หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตง่ายสะดวกซองเดียวจบรสชาติกลิ่นอันเนี้ยดูปากมาดามนะ original ค่ะ เวลาผัดอกไก่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีน้ำออกมาเนื้อสัตว์โดยธรรมชาติเมื่ออกไก่สุกนะคะแล้วก็เราสับเขาให้เป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตัวผงทาโก้ลงไป เติมน้ำเล็กน้อยตอนนี้กลิ่นเขาหอมมาแล้วค่ะเติมน้ำลงไปเล็กน้อยให้ตัวส่วนผสมของเจ้าผงทาโก้เนี่ยเขาละลาย รสชาตินี้คือจัดจ้านมากๆเลยเท่านี้พอแล้วเราจะผัดจนเรียกว่าน้ำเขาแห้งเป็นอันเสร็จพิธีเราจะไปพักเพื่อทำมะเขือเทศซาลซ่าต่อ มะเขือเทศซาลซ่าเนี่ยเราก็ใช้มะเขือเทศแบบนี้โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเจ้าซาลซ่าเขาก็จะไม่เอาเม็ดก็ตัดเม็ดออกแล้วก็หั่นให้เป็นเต๋ามะเขือเทศเนี่ยถ้าเป็นฝรั่งบางที่เขาก็จะเอาเม็ดออกแบบนี้แต่สำหรับมาดามแล้วถ้ามีเม็ดมันก็ไม่ผิดอะไรตอนนี้เราต้องกินให้หมดแบบไม่สิ้นซากหอมแดงเล็กน้อย เสร็จแล้วเราก็จะมีพาสเล่นะคะผักชีสับ เราจะปรุงรสซาลซ่าของเราเนี่ยด้วยมะนาว เราก็จะปรุงรสนะคะด้วยเกลือนะคะวันนี้มาดามตวงใช้เกลือ Himalayan pink salt ของ McCormick ค่ะแล้วก็ใช้ระดับละเอียดเขามีปรับระดับความละเอียดความหยาบได้ แล้วก็คลุกให้เข้ากันถ้าใครชอบความเผ็ดสามารถที่จะใส่พริกลงไปก็ได้ถ้าใครชอบเผ็ดจัดพริกขี้หนูซอยเข้าไปเลยถ้าเป็นฝรั่งสไตล์เม็กซิกันเขาก็อาจจะใส่ตัวซอสพริกทาบาสโกลงไปเล็กน้อยแต่ถ้าไม่มี ซอสศรีราชาก็ได้ค่ะ ซอสพริกศรีราชาบ้านเราก็โอเคอยู่ ตัวซาลซ่ามันก็จะมีความเปรี้ยวความเผ็ดแล้วก็ความหอมกลมกล่อมด้วยรสชาติของมะเขือเทศค่ะเราได้ซาลซ่าเสร็จแล้วขาดอีกตัวหนึ่งก็คือตัวผักสลัดเราจะซอยเขาเป็นเรียกว่าเป็นเส้นๆเพื่อง่ายในการประกอบร่าง บางที่ก็ใช้ผักกาดแก้วบางที่ก็ใช้กะหล่ำปลีก็ยังมีแต่ว่ามาดามว่าผักสลัดหรือว่าผักกาดแก้วก็จะอร่อยกว่านี่นะคะเราหั่นเขาเป็นเส้นๆลักษณะนี้ มาประกอบร่างกันค่ะจริงๆสำหรับตัวอาหารเม็กซิกันเนี่ยเขาก็ใช้แป้งตัวนี้เป็นแบบกรอบๆนี่เขาเรียกว่าทาโก้ถ้าเป็นแบบแป้งตอร์ติญาแบบนิ่มๆหน้าตาคล้ายๆกับแป้งโรตีบ้านเราเนาะแล้วก็เอามาม้วนใส่ไส้ต่างๆลงไปอาจจะมีอย่างอื่นมากกว่าอันนี้อีกเขาก็เรียกเบอริโต้ก็มีนะคะเราก็จะใส่ตัวผัก ลงไปข้างล่างก่อนแล้วก็ มะเขือเทศซาลซ่า ลงไปเล็กน้อยแล้วก็ตัวไก่ที่เราผัดเตรียมไว้ บางคนชอบซอสแบบออกครีมครีมก็จะมีซาวครีมก็ใส่เพิ่มก็ได้หรือว่าตัวอะโวคาโดบดที่เขาเรียกกัวกาโมเล่ก็ได้นะคะมาดามว่าเท่านี้มันก็ลงตัวแล้วนะเราก็โรยด้วยตัวชีสลงไปอันนี้คือชีสที่แบบซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะเป็นชีสที่ผสมระหว่างเชดดาร์กับอาซาดิโรสามารถที่จะเลือกใช้เชดดาร์ชีสก็ได้หรือว่าชีสแบบเม็กซิกันเนี่ยเขาจะมีผสมแบบพวกกลิ่นเครื่องเทศลงไปในนี้แล้วแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเชดดาร์ชีสหาซื้อได้ง่ายสะดวกนะคะ มาแล้วค่ะไข่ไมโก้ทาโก้ค่ะทำง่ายๆนะคะแค่มีเนื้อสัตว์แล้วก็มีซองทาโก้ของ McCormick นะคะแค่นี้ค่ะก็ได้ทาโก้ มากินเลยค่ะ ได้ยินเสียงความกรอบไหม ลองดูอ่ะ นี่คือแบบรสชาติกลมอยู่ในนี้เลยละมุนกลมกล่อม หอมเครื่องเทศกรอบๆแล้วก็รู้สึกดีต่อสุขภาพเพราะว่ามันมีทั้งผักทั้งเนื้อสัตว์ทั้งแป้งนี่นิดเดียว อร่อยดีมีประโยชน์แถมทำง่ายทำเลยนะอย่าลืมทำเลยแล้วมาพบกันใหม่กับกินข้าวบ้านนะคะวันนี้ลาไปก่อนกับทาโก้ มาดามโก้ สาวบางโพนั้นโก้จริงๆสาวบางโพนั้นโก้จริงๆบ้าไม่เกี่ยว
จบคลิปแล้วครับ
คัดแล้วนะครับ มาดามครับคัดไปแล้วครับคัดไปตั้งนานแล้วนะครับ
หยุดไม่ได้อะ คืออย่างอร่อยอะ จะถ่ายอะไรเนี่ยคนจะกินพอแล้ว